เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนิจิคนอยู่เดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีนั่นเองนะครับผมฮัลโหล test test คราวนี้มีเสียงใช่ไหมได้ยินเสียงแล้ว ในคลิปที่แล้วเนี่ยนะครับเราลงคลิปไปนะเมื่อวานแล้วพอดีว่ามันไม่มีเสียงกันเองโอ้โหคืออัดคลิปแบบเสียดายมากนะครับอัดคลิปไปซะเต็มที่เลยแต่ว่าไม่มีเสียงนะครับก็เราลืมอ่าเปิดเปิดเขาเรียกว่านะเปิดเสียงนะครับตอนอัดเสียงเราลืมเปิดอัดเสียงนั่นเองก็เลยแบบโอ้โหไม่มีเสียงเลยมาแต่ภาพแบบล้วนๆเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้มาเล่นกันใหม่ครับไม่เป็นไรฮะเรายังมีคนนกตัวละครเรายังอยู่นะเกียร์เรายังอยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถรีวิวทดสอบได้เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะวันนี้อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่านะครับเซลลี่เมกวักทองคำนั่นเองนะครับเป็นสายพลังที่เคยเป็นอดีตนะครับ top หนึ่งเลยนะครับเป็นสายพลังที่โคตรจะถึกและตายยากมากในอดีตนั่นเองนะครับก็น่าจะ สี่ ห้า หก ปีที่แล้วแหละนะครับเพราะว่าเกมเราเนี่ยออกมานานแล้วเนาะนะครับสมัยก่อนตัวนี้จะมีถึงแค่ร่าง Ultra นะครับก็มีแค่เจ็ด แปด แล้วก็ไปดาว Ultra นะครับเป็นร่างเซลลี่เมกวักทองคำนะครับแต่พออัปเดต Hyper มาหลังๆนะครับก็อัพร่างพิเศษมาให้นะครับเป็นร่างอ่าแมวกวัก แมวปัดรังควานเออ แล้วก็ติดแต่คำว่าแมวกวักอย่างเดียวเลยเพราะว่าปกติแล้วตอนนั้นที่มันบูมๆคือมันมันใช้แมวกวักในเซลลี่แมวกวักเราเรียกกันแค่นี้นะนั่นเองนะครับตัวนี้นี่มีความพิเศษตรงที่ว่านะครับมี skill ที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นั่นเองนะครับ skill ที่หนึ่งครับก็คือเป็น damage สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสมัยก่อน skill นี้นะครับ สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าแรงมากๆนะครับเป็น สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้กระเด็นถอยหลังด้วยนั่นเองนะครับนอกจากจะตายยากแล้วเนี่ยทำให้แบบเวลามันอยู่กันเยอะๆเนี่ยนะครับมันทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นถอยหลังได้รัวๆนั่นเองนะครับผม และถ้าฟังอีก skill หนึ่งนะครับจะเป็น skill ที่ โอ พี มากๆก็คือการฟื้นฟู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็ดวินะครับการต้านทักษะแล้วก็หลบทักษะอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหคือเป็นตัวที่ buff ได้ดีมากๆแล้วก็ buff น่าจะสูงที่สุดแล้วนะครับในเกมนะ ผมจำไม่ผิดเนี่ยก็ไม่น่าจะมีตัวไหนนะที่ buff ได้ดีขนาดนี้นะครับก็คือ แปดสิบ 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 นั่นเองนะครับเป็น heal หลบแล้วก็ต้านนั่นเองนะครับส่วน skill พัดผมใส่ตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะนาฬิกาเบนเทนนั่นเองนะครับก็เพิ่มการ heal ขึ้นไปอีกสามวินะครับก็เป็น heal แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะอยู่ถึงสิบวินั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าถ้าออกมาติด heal ให้กับฝั่งตรงข้ามให้ให้ไม่ใช่ติด heal ให้กับฝั่งเราได้นะครับในกองหน้าเราเนี่ยก็จะถึกขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้ยิ่งระยะยืนเนี่ยอยู่ที่แปดสิบสามด้วยนะก็ถือว่าใกล้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวไปดูใน stage กันครับว่าตัว Ranger ตัวนี้เป็นยังไงนั่นเองนะครับผมใส่เกียร์ตามที่เอ่อหาได้แล้วกันนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยแร่พันเจ็ดกว่าๆเลยก็คือแบบแร่เยอะ <laughs> พอแร่มันเยอะเนี่ยมันก็หาเกียร์ใส่ยากหน่อยนั่นเองนะครับเป็นยิ่งเป็นตัวเก่าๆด้วยยิ่งไม่ค่อยเก่งแล้วเนี่ยก็หาเกียร์ใส่ยากมากๆนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองเล่นดู ลดแร่ไปนะครับก็เหลือสองร้อยกว่าๆเนาะลดแร่สามจุดนี่เห็นไหมโหตัว Ranger ตัวเก่าๆครับสมัยก่อนก็จะเป็นตัวที่ใหญ่มากๆนั่นเองนะครับแต่ปัจจุบันนี้ตัว Ranger จะตัวเล็กนิดนึงนะ อ่ะแต่ถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนดูดิ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือตัวใหญ่เท่าบอสเลยอะนะครับเป็นตัว Ranger ที่ออกแบบมาตัวใหญ่นะรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะแต่ปัจจุบันเนาะจะออกมาเน้นสวยแล้วก็เน้นตัวเล็กๆสวยๆนั่นเองนะครับ นี่นะครับถ้าโจมตีโจมตีหน่อยสิ ตายหมดเลย กระโดดนี่แน่ นี่เห็นไหม ระยะถือว่าไม่ได้กว้างครับ ระยะก็คืออยู่ข้างหน้าแหละนะครับ แต่ก็ถ้ามันโดนเนี่ยก็พอแบบสร้างความเสียหายได้อยู่ พร้อมกับทำให้กระเด็นถอยหลังนั่นเอง นี่เห็นไหม เป็นการโจมตี นี่การโจมตี การโจมตี การโจมตี แล้วก็ค่อยๆกระดึบไป อันนี้ไม่มี buff วิ่งแล้วก็ไม่ได้ใส่เกียร์วิ่งเร็วเลยนะครับ น้องก็จะกระดึบไป เพราะว่าน้องอ่าพื้นฐานแล้วความเร็วในการโจมตีกับเคลื่อนที่เนี่ยน้องอยู่ในเกณฑ์ปกตินั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้เยอะเนาะ นี่เอาตีป้อม ตีป้อม นี่ตีป้อม ตีป้อมนะครับ ถือเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่ารักครับ เอ่อ มันมี Ranger หลายๆตัวนะครับที่ถูกเพิ่มร่างเข้ามาทีหลังนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ย ตอนเป็นร่าง Ultra เนี่ยเรียกได้ว่าน่ารักมากนะครับ ดูแบบมีคุณค่ามากเลย อ่า แมวกวักทองคำใช่ไหม แต่พอมาเป็นแบบร่าง hyper ปั๊บมันดูมืดมนลงไปเฉยเลยนะครับ เป็นแบบโอ้โห แนวมืดมนนะครับ เหมือนไอตัวเซลลี่ที่เป็นเซลลี่ อ่า อ่า เซลลี่ฮาโลวีนอ่ะ มันชื่อเซลลี่อะไรนะ เซลลี่ที่มันเป็น เอ่อ อะไรสักอย่างอ่ะ ที่มันขี่รถด้วยนะครับ สมัยก่อนนะแม่มดเซลลี่ไม่ใช่ใช่ไหมอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอัพขึ้นมาเป็นร่างใหม่เป็นแฟรงเกนสไตน์นะครับ ขึ้นก็แบบ โอ้โห แฟรงเกนสไตน์คือน่าเกลียดมาก ไม่ <laughs> ค่อยเท่เลยนั่นเองนะฮะ มาดูในด่านนี้กันนะครับ อ่ะ เราใส่เพื่อนๆมาด้วยนะครับ จะได้ดูการ อ่า การ buff นะครับ ถ้าได้ buff วิ่งเร็วก็จะวิ่งเร็วประมาณนี้นะ นี่ อ่ะ น้องไม่ buff ด้วย buff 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 heal หน่อยสิ heal แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้ใส่อัตราการออก skill ของน้องมาใช่ไหมเนี่ย อ่าโอเคเดี๋ยวรอน้องวิ่งมาใหม่ฮะน้องวิ่งมาแล้วนาฬิกาปู่ใช้ใช้ skill ไปแล้ว buff หน่อย โจมตี ไม่ buff โอเคเดี๋ยวออกมาใหม่อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งตัว buff หน่อย ไม่ buff ด้วย โจมโจมตีโจมตีโจมตี reset skill นี่อ่ารูป buff ก็จะเป็นรูปอ่ากำหมัดใช่ไหมเป็นกับกำหมัดแล้วก็ยกมือขึ้นนะครับอันนี้คือสัญลักษณ์ของการ buff ของเขานะ นี่กำหมัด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 อยู่สิบวิครับฟื้นฟู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวิถ้าใครมีเกียร์นะครับมันผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกียร์ของ collabo ไหนนะครับที่มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์การฟื้นฟูได้นะครับน่าจะประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ มั้งสูงสุดถ้าเอามาใส่ให้กับตัวนี้นะครับก็จะฟื้นฟูทั้งหมดเนี่ยประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกมมันปัดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นตัว Ranger ตัวละครตัวเดียวเลยก็ว่าได้ที่ heal ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นั่นเองนะครับก็เป็นตัวเดียวเลยที่มีแล้วก็ด้วยความที่มันเก่าแล้วนะถ้ามันเป็นยืนแบบตัวยืนไกลๆเป็นไหวพริบเป็นว่องไวอย่างเงี้ยมันน่าจะเอามาใช้ได้แหละนะครับ heal แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพอเป็นแนวหน้าปั๊บเนี่ยโอ้โหเดินช้าเป็นแนวหน้าเป็นสายพลังตัวโคตรเก่าด้วยก็เลยจะไม่ค่อยเก่งนั่นเองนะครับบางมากแล้วก็หลบ skill ไม่ค่อยได้แล้วนั่นเอง มาลองกันเล่นใน พี วี พี กันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับมาลองกันเล่นกันดูโอ้โห เบื้องต้นวันนี้อัปเดตมาแล้วใช่ไหมครับว่าปรับปรุงเวอร์ชันนะครับของเกมเพื่อแก้ปัญหาเข้ามาเนี่ยก็ ดีนะนะครับเพราะว่าเขาแก้ปัญหาของ bug ฟองสบู่ไปหมดแล้วนะครับผมลองทดสอบมาแล้วนะหลังจากที่อัปเดตเนี่ยผมลองทดสอบแล้ว bug ของ skill ฟองสบู่เนี่ยหายไปหมดแล้วนะครับแต่มี bug ใหม่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวผมค่อยทำแยกแล้วกันว่าไอตัว skill ฟองสบู่เนี่ยมี bug อะไรเพิ่มขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับหลังจากที่ bug เก่ามันหายไปก็โอเคแหละนะครับมาเจอ bug ใหม่ก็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 โอเค อ่าโอเคมาลองเล่นกันดูนะครับสำหรับตัวเซลลี่ อ่าปัดปัดเป่าความชั่วร้ายใช่ไหมชื่อมัน เฮ้ยทำไมเจอคนเล่นตัวบินเยอะจังเลยอ่ะ เฮ้ยแถวนี้คนเล่นตัวบินเยอะไป โหเล่นกันทุกคนเลย คนไทยคนไทยคนไทยขอข้ามหน่อย อ่าไม่มีตัวบินนะครับแต่บาล็อกเขาแบบโอ้โหเฮ้ยบาล็อกเพิ่มแร่ว่ะ โอ้โหแต่ว่าใส่เซ่อะ บาล็อกใส่แซ่นี่เราสู้ทีไรเราแพ้ตลอดเลย โอเค มาลองดูกันครับ เราไม่เน้นให้น้องยืนครับเราจะเน้นให้น้องออกมาแล้วติด buff ให้ได้แค่นั้นพอ นั่นคือเป้าหมายของเราครับให้น้องมาติด buff ให้ได้ นี่ติด buff แล้วโอเคผ่านผ่านผ่าน ให้น้องออกมาแล้วก็ติด buff ได้นี่คือผ่านแล้วแล้วให้ผ่านเลย น้องยืนไม่ไม่หวังให้น้องยืนได้ครับเพราะว่ามันเป็นแค่ร้อยสี่สิบด้วยนะครับไม่ใช่ร่าง max นะนะผมใส่ต้าน skill ไปเยอะก็จริงแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โหตัว Ranger มันตีทีนึงก็เป็นหลักสิบล้านหลักร้อยล้านเนาะมันก็จะแรงมากๆนะครับมันก็อาจจะทำให้น้องเนี่ยตุยได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเอ้ยแต่แต่แต่ทำไมน้องยืน น้องยืนแบบเอ้ยหรือว่าเป็นเพราะ buff หลบ skill แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น้องก็เลยแบบ ยืนหลบได้ขนาดนั้น buff หน่อย buff หน่อยเร็ว ไม่ buff ด้วยนะครับเดินไปโจมตีอย่างเดียวเลยนี่ buff แล้วฮะ buff ก็ไม่ได้กว้างมากนะครับจะอยู่ตัวสายพลังกลุ่มข้างหน้านะครับที่จะได้รับ buff นี้เนาะตัวพวกข้างหลังนี่ก็จะไม่ได้รับ buff เพราะว่า skill มันไม่ค่อยกว้างนะครับ skill buff ของมัน เอ้ยเอาเรื่องนะครับโอ้ยเก้าดาว max เลย เกียร์ตึงนะเนี่ยดูท่าอ่ะ ไกลทองเกียร์ตึงอยู่อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันครับ ตาที่สองฮะกับแมวกวักทองคำมาดูซิว่าน้องจะยืนได้หรือไม่ ป่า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 ฟองสบู่ยกหน่อย ยก โอ้โหไม่ยกเฮ้ยแมวกวักเราวิ่งมาแล้ว ไม่ buff ไม่ buff ระวังตายอะ buff แล้วโอเคนี่ buff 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 โอ้โหแต่น้องตายไปเลยอะโดนเล็มปัดทีละน้องตายเลยครับเออด้วยความที่น้องเป็นธาตุไฟด้วยนะครับลืมบอกเนาะน้องเป็นตัวธาตุไฟอ่าเราโดนเล็มปัดทีนึงน้องก็ตายอยู่แล้วนะครับมันมันเป็นเรื่องปกติ น้องไม่น่าจะรอดนะครับ โอ้ทำไมเล็มมันเก่งจังอะ โอ้เล็มเก่งจังเลยอะขยันผลักแบบผลักไปแล้วตายด้วยนะเล็มอะ นี่ก็เป็นตัว Ranger จาก collabo Re:Zero ใช่ไหมนะครับ Re:Zero ที่ยังเก่งอยู่นะครับแล้วก็ <coughs> ยังใช้ได้กันอยู่ทั่วๆไปนั่นเองนะครับทุกคนมีอยู่ก็ยังใช้อยู่นะ ถึงแม้ว่าจะมีทางฝั่งของฟิตนะครับการมาของฟิตเนี่ยมาช่วยเปลี่ยน meta ไหมหรืออะไรนะครับสุดท้ายก็หันกลับมาใช้เล็มกันอยู่ดีนะครับเพราะเล็มมันยังมีค่าแฝงอยู่เยอะเนาะแล้วก็ยังโกงอยู่ แมวกวักทองคำ อยู่ไหมยังยืนอยู่ได้ไหม นี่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 แมวกวักทองคำยังยังมาอยู่โอ้ยน้องติด stun โอ้โหไม่ได้ละ น้องวิ่งมาแล้ว โอ้โห ฝั่งตรงข้ามติดอมตะอีก น้องไม่ได้ buff ฮะโอ้โหน้องตายหมดเลย โอ้ขอโอกาสให้น้อง buff ได้ไหมสักทีนึง buff buff หน่อย buff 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 หน่อยตายไปแล้ว โอ้นะครับถ้าเป็นร่าง max ก็น่าจะยืนได้นานกว่านี้เนาะ นี่นี่นี่มีตัวนึงนี่ buff แล้วโอ้โหนี่เป็นไงโอ้ skill buff มันเท่เหมือนกันนะนะครับเป็นรูปกำมือแล้วก็กำมือชูขึ้นนะครับถือว่าสวยเลยเนาะ buff นี้ อ่าเพิ่มอัตราการหลบ skill นะครับต้าน skill แล้วก็ heal เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับก็ถือว่าโกงเลยนั่นเองครับ buff นี้นะถ้าคิดสภาพดูนะถ้ามาอยู่ในแบบ buff นี้มาอยู่ในตัวใหม่ๆนะนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรียกได้ว่าเยอะมากๆนั่นเองนะฮะอีกตาหนึ่งครับตาสุดท้ายเดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะว่าจะเป็นอย่างไร โอ้โห เฮ้ย มูน โอ้ใส่เกียร์ดีด้วย โอ้ยโอ้โหตัวอะไรเนี่ย ชูชิโอโทโร่ไม่เคยเห็น มันคือตัวอะไรเขาเอามาเล่น combo กันแน่เลยอ่ะ ของเขาเป็นเก้าดาว max เขาเน้นปล่อยเร็วฮะดูท่าแล้วใช่เลยเขาไม่เน้นเกียร์ดีครับเขาเน้นตัวปล่อยเร็วครับเก้าดาว max หลายตัวเลย เดี๋ยวมาลองดูเรามาสู้ดูนะครับตัวเก้าดาว max เนาะนะเขาปล่อยตัวเร็วมากนะเป็นเก้าดาว max ด้วย ก็ไม่รู้ว่าจะพอรอดกันไหม ปึ๊บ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 แมวกวักวิ่งมาแล้ว โจมตีเฮ้ย skill โดนเหรอ เมื่อกี้โดนบัตเตดโอ้โหแอบแม่นนะเนี่ย <laughs> แหมนะครับถือว่าแอบดีอยู่เมื่อกี้นะครับกระโดดตีไปทีหนึ่งน้องออกมาแล้ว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 อ้าวตายไปแล้ว <laughs> โอเค นาฬิกาปูวิ่งลุยเข้าไป โอ้สู้ไม่ได้ครับเพราะว่า พอมันเป็นเก้าดาว max เนี่ยมันอันนี้จริงๆครับมันมันมัน combo อ่าความสามารถมันมันติดดีจริงๆครับเพราะว่าตัวมันปล่อยออกมาแบบทุกๆสองวิเลยเนาะมันก็จะเก่งแบบนี้แหละนะครับ ส่วนของผมเนี่ยมันเป็นแค่เก้าดาวซะส่วนใหญ่นะครับเก้าดาวกับ hyper max เนี่ยมันก็จะปล่อยช้ามันก็จะสู้ไม่ได้ทางความสามารถอันนี้ก็คือโดนตัดแร่แบบตึงเลย โดนตัดแร่ตึงมากนะครับ มันก็เลยจะไม่ค่อยดูดูดิตัดแร่แบบโคตรตึงอ่ะโดนโดนตัดแร่แบบเต็มๆเลย ว่าแต่บัตเต็ดคอมเมนต์จังแปลกๆ <laughs> บัตเต็ดคอมเมนต์มากโอ้โหอันนี้ก็คือแบบถ้าใช้ตัวร่าง max เนี่ยก็คือมันจะมี status ที่สูงกว่าตัวที่เป็นไฮอ่าตัวที่เป็นเก้าดาวปกติเนี่ยเยอะมากอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบอะนะนะครับกับ status ที่พุ่งสูงไปนะครับแล้วก็มันอัพเวลยากด้วยนั่นเองนะครับขอดูเกียร์หน่อยสิ เรียกได้ว่าเป็นเกียร์พื้นฐานนะครับเห็นไหมเป็นเกียร์พื้นฐานก็เป็นเซตจันทราเนาะเป็นเกียร์พื้นฐานเลยมีตัวแน่นอนอยู่แค่ตัวเดียวนะครับก็คืออยู่กับไอไวนั่นเองซึ่งก็ไม่ได้มีผลอะไรครับผมไม่ค่อยโดน skill เขาแต่ว่าโดน combo ที่เป็นตัวหนืดกับทางฝั่งของตัดแร่ซะมากกว่านะครับที่ทำให้ผมแพ้นั่นเองนะครับผมก็ยังดีนะนะครับที่เรายังมีเกียร์ดีๆนะครับอันนี้ก็แบบแปลกๆเหมือนกันนะผมว่า มันอาจจะไม่สมดุลนิดนึงตรงนี้แหละนะครับเพราะว่า การที่แบบเฮ้ยเรามีเกียร์ดีกว่าเนี่ยนะครับแต่ว่าฝั่งตรงข้าม max เยอะกว่าเนี่ยกลายเป็นว่าเราแพ้นะครับเราไม่ได้แพ้เพราะว่าเราโดน skill เยอะ แต่เราแพ้เพราะว่าเราโดนทางฝั่งของความสามารถเขาเนี่ยนะครับโจมตีแบบกระหน่ำใส่นั่นเองนะครับผมก็คลิปนี้มีเสียงแล้วนะนะครับสำหรับตัวเซลลี่นะครับแมวปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายใช่ไหมแมวปัดเป่าปัดรังควานนั่นเองนะครับก็มีเสียงแล้วนั่นเองหลังจากคลิปที่แล้วเราไม่มีเสียงนั่นเองนะครับก็รอบนี้มีเสียงแน่นอนเนาะก็ใครที่เข้ามาดูครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ใช้ผมด้วยนะครับแต่คลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับ skill ฟองสบู่นะครับที่แก้ bug มาแล้วแต่เขาเจอ bug ใหม่นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะเป็น bug อะไรก็เราติดตามชมกันดูนะครับส่วนใครอยากดู bug เก่าเป็นยังไงนะครับว่า bug แบบอันเก่าเนี่ยก่อนที่จะแก้มันเป็นยังไงก็ไปดูที่เพจผมได้นะครับผมลงเอาไว้ในเพจเรียบร้อยแล้วเนาะว่าแบบเอ้ย bug ก่อนที่มันจะแก้เนี่ยมันเป็น skill แบบไหนผลเป็นยังไงบ้างนะครับ bug พวกนั้นมันปัจจุบันมันแก้แล้วแหละนะครับแต่ก็มีอันใหม่โผล่ขึ้นมานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย